าสให้เยาวชนได้แสดงความสามารถทั้งในด้านการเดินแบบร้องเพลงและการเต้นในรายการ Top Star Parade นั้นก็ได้ดำเนินผ่านมาจนถึงวันสำคัญแล้วนะคะนั่นก็คือการชิงชัยเพื่อเป็นเจ้าของตำแหน่งหนุ่มสาว Top Star Parade นักร้องยอดเยี่ยมและเท้าควาย Top Star Parade ประจำปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งก็ได้จัดการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่กันไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สาม และ สิบธันวาคมที่ผ่านมา
บ้านจะไม่ใช่ปากบัว
ส่วนผลและภาพบรรยากาศในวันแข่งขันนั้นนะคะบริษัทยูนิคอมผู้ผลิตรายการ Top Star Parade เพื่อสร้างสรรค์เยาวชนมาจนครบปีที่สามก็จะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้เวลา
ลูกน้ำเต้นให้คุณพ่อดูสิลูก ลูกน้ำ
สิบโมงเช้าอย่าพลาดนะคะ King of Romance อังกเบิร์ตฮัมเบอร์ดิงก็ได้บินด่วนมาถึงกรุงเทพในตอนบ่ายวันนี้ค่ะ
ลูกน้ำ เต้นให้คุณพ่อดูเลย
อังกเบิร์ตฮัมเบอร์ดิงศิลปินเสียงเสน่ห์ชาวอังกฤษซึ่งเคยเปิดการแสดงคอนเสิร์ตที่กรุงเทพไปเมื่อปีที่แล้วก็ได้กลับมากับแฟนเพลงไทยอีกครั้งนะคะและเนื่องจากอังกเบิร์ตได้งดการแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองจาการ์ตาของเขาไปวันนี้เจ้าของฉายา King of Romance พร้อมด้วยภรรยาจึงได้เดินทางมาถึงกรุงเทพเพื่อพักผ่อนอย่างเต็มที่ก่อนจะขึ้นเวทีในค่ำวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
Hi, everybody, nice and thanks to
และในอาทิตย์หน้านะคะจินชาวชวินผู้รับบทเป็นท่านเปาบุญจิ้นในหนังชุดสุดฮิตในขณะนี้นะคะก็จะมาปรากฏตัวที่กรุงเทพค่ะ
เริ่มตาได้จุดไฟ
จินชาวชวินนักแสดงผู้สวมบทบาทเป็นท่านเปาบุญจิ้นผู้ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมในภาพยนตร์จีนชุดเปาบุญจิ้นที่ช่องสามได้ซื้อลิขสิทธิ์ทั้งหมดและนำมาออกอากาศตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจนกลายเป็นภาพยนตร์ชุดยอดนิยมของผู้ชมในขณะนี้ก็จะได้เดินทางมาประเทศไทยในจินชาวชวินได้จากสีสันบันเทิงค่ะ วันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะจะมีการจัดงานสินค้าศุลกากรเพื่อสวนหลวงรเก้านะคะซึ่งจะมีสินค้ามาจำหน่ายหลากหลายประเภททีเดียวค่ะถ้าสนใจนะคะไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นที่สวนหลวงรเก้านะคะสำหรับคืนนี้
พ่อไว้ balance กับกระดาษขาวก่อนสิ ไปเอากระเป๋าเครื่องสำอางลูกน้ำหน่อยไป หน้าเขาจืดละ
นะคะเป็นการรำอวยพรปีใหม่นะคะของนักเรียนนะคะโรงเรียนเปรมประชาวัฒนานะคะ การแสดงชุดนี้นะคะเป็นการรำที่ชดช้อยและ
จับจับมองอาหารก็ได้
สวยงามและออกช้อยน่ารักมากนะคะแบบไทยๆนะคะต่อไปนะคะเป็น นางขึ้นเวทีเลยนะคะ อ่า มาแล้ว ส่งโดยตรงนะคะ เพิ่งลงจากเครื่องบินเมื่อกี้นี่เองนะคะ มาจากประเทศอินเดียนะคะ เพิ่งมาจากประเทศอินเดียสดๆร้อนๆ เครื่องบินเพิ่งจอดเมื่อกี้นี่เองนะคะ เพิ่งรับมาเดี๋ยวนี้เอง ดูหน้าสิคะเหมือนไหมคะ เหมือนชาวอินเดียไหมคะ ถึงประเทศไทยนะคะ มาจากอินเดียยืนร้องไห้เลยนะคะ ยิ้มหวานๆค่ะแม่ถ่ายรูปนะคะ มองด้านหน้าเวทีเลยลูกนักแสดงทุกคนเลยนะคะ
ต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ ที่ถูกใจคือที่นี่ โปรดเถิดคนดีฉันนี้รักมัน อย่าลืมวัน สวรรค์สว่างมนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต ไม่รู้จะทำยังไงดี มีอยากดังทิพย์ฉลองใจ ไม่คิดรักใครรักแต่เธอแต่เธอห่วงหาทุกเวลา นาที ฮ่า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 มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
เอาทำไมอ่ะ กินข้าวยังน้องบ่างหรือเปล่า หรือเปล่ากินนมเปล่า
ลูกน้ำเก่งทุกคน
กินนมไหม
หนีกล้องพ่อ
รักหลอกใจให้มันคลา เธอไม่รู้รักใจลง ปาวิบัติที่ อย่าทำใจดำอย่าทำให้ฉันเกิด รักหลอกใจให้มันค่าที่ภักดี เธอไม่รู้รักใจล้นปลี ปานิมาจิต อย่าทำใจดำอย่าทำให้ฉันเพ้อ มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต มีอยากดังทิพย์ฉล
อ่าสลามนะคะจะลากลับประเทศอินเดียแล้วนะคะอ่าบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมไปแล้วค่ะขึ้นเครื่องกลับอินเดียแล้วนะคะตอนนี้ ชุดต่อไปนะคะ เป็นการแสดงแบบไทยๆอีกชุดหนึ่งของเรานะคะ
อย่าบังน้องสิลูก บังน้องฝ้ายมิดเลย มาอยู่ตรงนี้อยู่ข้างนี้
นักเรียนคะนักเรียนร้องเพลงดังกว่านี้ได้ไหมคะ อ่าเห็นไหมคะคุณพ่อคุณแม่ก็ร่วมร้องกับนักเรียนด้วยนะคะ แข่งกันเลยนะคะใครจะดังกว่ากันนะคะ